คนไข้จะปวดมากจนรู้สึกแบบอยู่ไม่ได้เลยปวดแบบไฟช็อตเป็นอยู่แป๊บเดียวก็จริงแต่พอเป็นทีก็คือร้าวรานอาการนี้มักจะไม่ใช่ปวดฟันนะคะคนไข้รู้ไหมคะว่าปวดฟันไม่ต้องมาจากฟันก็ได้นะคะปวดฟันเนี่ยปวดแบบไหนอาการปวดเป็นยังไงปวดตู้ๆปวดตื้อๆปวดจี๊ดปวดร้าวปวดไฟช็อตมีประมาณหลายสิบปวดมากๆเลยอาการปวดมันอาจจะมาจากอวัยวะใกล้เคียงได้ในฟันบนในกรณีที่คนไข้มีไซนัสอักเสบอยู่บ่อยๆก็อาจจะเกิดจากการที่ไซนัสมีปัญหาก็ได้ในฟันล่างมีต่อมน้ำลายปวดแถวใต้ลิ้นปวดแถวโคนลิ้นอาจจะเกิดมาจากการปวดต่อมน้ำลายก็ได้บางคนเนี่ยปวดหน้าหูแต่นึกว่าปวดฟันคุดแต่จริงๆมาจากข้อต่อขากรรไกรมีอาการปวดอีกอย่างหนึ่งมักจะพบในผู้หญิงอายุเยอะนิดนึงอาการพวกนี้จะไม่เห็นสาเหตุของฟันชัดเจนเลยแต่คนไข้จะปวดมากจนรู้สึกแบบอยู่ไม่ได้เลยปวดแบบไฟช็อตเป็นอยู่แป๊บเดียวก็จริงแต่พอเป็นทีก็คือร้าวรานอาการนี้มักจะไม่ใช่ปวดฟันนะคะแต่เป็นปวดของเส้นประสาทบริเวณใบหน้าบริเวณใบหน้าเราจะมีเส้นประสาทมาเลี้ยงเป็นสามแขนงใหญ่ๆอาการที่เส้นประสาทตรงนี้มีอาการอักเสบมันมักจะทำให้เกิดอาการปวดเหมือนไฟช็อตแวบขึ้นมาบริเวณขากรรไกรบนหรือขากรรไกรล่างซึ่งทำให้สงสัยกับอาการปวดฟันได้มากเลยดังนั้นเมื่อคนไข้มีอาการปวดที่ฟันคุณหมอก็จะช่วยหาสาเหตุให้นะคะถ้ามีปัญหาอะไรก็ไปพบคุณหมอนะคะ